เอาละครับวันนี้เรา มาอยู่ที่เกาะกลางน้ำนะฮะ อ่าผ่านมาพบเจ้า ZX สองห้า อาร์ สีเขียวแล้วก็สีดำนะฮะเดี๋ยว มาถามเจ้าของรถกันดีกว่าว่าความรู้สึกในการขับขี่แล้วก็ออกรถมากี่วันแล้วก็โครงการทำอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยว เชิญพี่เจ้าของรถมาเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตองครับ
สวัสดีครับผม
ชื่ออะไรครับพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อตีโต้นะ ครับผมจากช่องตีโต้สตอรี่นะครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างล่างนะฮะ
ครับผมขอบคุณครับครับ
แล้วก็พี่อะไรครับ
ผมชื่อเอ็มนะครับ ชื่อช่องประยุทธยุทธประยุทธ ยู เอส อีนะครับ
อ๋อไม่ใช่ประยุทธ์นะฮะ
ไม่ใช่ประยุทธ์ครับประยุทธ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ประยุทธ์นะ
เสียวเสียวมากับท่านทีไรผมเสียวตลอด
ไม่ใช่ประยุทธ์นะ
ครับช่องชื่อกวนตีนหน่อยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อ๋อ ช่องจำชื่อชื่อจำง่ายดีประยุทธ์
ยุทธนะครับ
โอ้คนเกลียดเอ้ยไม่ใช่คนจะเกลียดทั้งประเทศผมว่า
เอาละฮะทีนี้เมื่อกี้ขับรถผ่านมาที่ปั๊มปตทผมเห็นโอ้โหดิ่งเข้ามาเลย จริงๆก็คือติดตามข่าว เกี่ยวกับอ่าเจ้า ZX สองห้า อาร์ เนาะก็คือน้องเล็กในตระกูล ZX เราเนาะไอ้ส่วนตัวผมก็ถ้าเกิดเป็นไอ้แฟนๆช่อง Man In Bike ก็คือรู้อยู่แล้วว่าผมขับเอ่อ ZX หก หก อาร์ อยู่เนาะทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวที่แบบมันใหม่มากมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอุ่นๆจากเตาเลยตัวเนี้ย
เพิ่งเปิดตัวไปเลย
เพิ่งเปิดตัวไปเลยแล้วก็เป็นแบบน่าสนใจมากก็คือเมื่อสมัยก่อนตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยผมได้ขี่เคยขี่ตัวยามาฮ่าที่มันเป็นตัวสี่สูบนะสองร้อยสิบซีซีจำไม่ได้ว่าเป็น
อ๋อโอ้
เอฟ แซด อาร์ เรื่องสักอย่างหนึ่งสมัยผมเป็นวัยรุ่นตอนนั้นเป็น
สิบกว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับ
ประมาณ ยี่สิบเลย
ยี่สิบเลยเหรอครับ
ยี่สิบปีที่แล้วโอ้แบบก็ก็แบบว่าแต่มันเครื่องมันจะใหญ่มากมันสี่สูบ แต่ไม่รู้ว่ากี่วาล์วสมัยนั้นก็ไม่มีความรู้ขี่อย่างเดียวนะฮะแล้วมันมาดูไง พี่เดี๋ยวถามก่อนสีเขียวเนาะ
ครับผม
พี่เอ่ออะไรนะพี่โตโต้ใช่ไหมดีโต้
ตีโต้ครับผม ครับผม
เอ่อซื้อซื้อมานานหรือยังคะเนี่ย
ก็เพิ่งไปออกมาได้เนี่ยเพิ่งไปรับรถมาตั้งแต่วันที่หนึ่งหนึ่ง
รับรถวันที่หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ครับ
จองนานไหมครับ
จองก็จองตั้งแต่วันที่สิบสี่สี่กรกฎาคม
สิบสี่กรกฎาคม
ช่วงวันที่มันเปิดตัววันแรกเลยครับ
อ๋อจองที่ที่คาวาอุบล
ใช่ครับ
ออกออกที่อุบลเลย
ออกที่อุบล
ออกกับพี่ปุ้ยป่ะพี่ปุ้ย
ใช่ใช่ครับพี่ปุ้ยผู้จัดการ
ครับพี่ปุ้ยเป็นผู้จัดการ
อืมกับพี่ปุ้ยเนาะแล้วไอ ตัวนี้ดาวไปเท่าไหร่ฮะผ่อนเท่าไหร่
ตัวนี้ผมดาวไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมเป็นอยู่ที่เงินอยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดแล้วผ่อนผ่อนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ผ่อนทั้งหมดหกสิบงวดงวดละ สี่พันยี่สิบเจ็ด บาท
สี่พันยี่สิบเจ็ดบาทก็ไม่แพงนะไม่แพงแล้วไอ้
ผมจองในช่วงงานมอเตอร์โชว์นะครับผมมันก็เลยได้ได้ดอกเบี้ยที่ถูก
ทำไม เนาะ
สามจุดเก้าห้า
อ่าอ่าถามก่อนว่าทำไมถึงต้องเป็น ZX สองห้า อาร์ ฮะ
ไอ้คันเนี้ยผมดูมานานแล้วตั้งแต่มันมีข่าวตั้งแต่ก่อนที่จะเปิดตัวด้วยซ้ำแล้วก็ช่วงที่ ญี่ปุ่นมันเปิดตัวมาผมก็ตั้งหน้าตั้งตารอแล้วผมก็ศึกษามาเรื่อยๆ
อืม
ศึกษาว่าเออคือสเปคผมในใจผมคือว่า เนี่ยผมประมาณว่าชอบทรงสปอร์ต
นะ
ชอบพวกที่มันเป็น upside down แล้วก็ทรงสปอร์ตเลยว่าเห็นจับใต้แผงคอเนาะคือหลักๆเลยแต่รถจริงๆแล้วก็ผมต้องการหลักๆคือสี่สูบ
สี่สูบนะฮะ
ใช่ ครับผม
แต่เครื่องยนต์สองร้อยสิบซีซีถือว่าพอพอมือไหมครับ
ก็ผมไม่เคยขี่มาผมไม่เคยขี่พวก Bigbike พวกตัวใหญ่ๆมาเลยนะครับผมเคยขี่จาก
ครับ
เอ็ม เอฟ เอฟ เอ็ม เอส เอ็กซ์ มา
เอ็ม เอ็กซ์
ผมก็เลยขยับมาเป็นตัวนี้ ผมก็ว่ามันโอเคนะครับแรงดึงแรงอะไรมันก็โอเคสำหรับผมนะตอนนี้นะ
อ๋อ ครับ
ครับผม
หลังจากที่ออกมาประมาณหนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนหรือเปล่า
ไม่ครับสิบห้าสิบหกวัน
ไม่ถึง
สิบสิบหก
สิบห้าวัน
ครึ่งเดือน
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
ใช่ครับ
ขี่ไปไหนบ้างครับนี่พี่
ก็ขี่ประมาณผมผมออกมาครั้งแรกเลยผมก็ขี่กลับมาจากอุบลมาถึงบ้าน
ครับผม
ร้อยกว่าโลนะครับผมผมก็ใช่ครับ
ร้อยกิโล คือนี่ก็คือแบบสัมผัสสี่สูบของไอ้ครั้งแรกในชีวิตเลย
ใช่ครับผม
เป็นแล้วเป็นยังไงอารมณ์ตอนนั้น นี่ run-in อย่างเดียวนะ
ก็
run-in หรือยัง
ยังครับ
ยังยังครับ
ยังไม่ run-in เลย โอ้โหนี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูเลขไมล์กัน
หกร้อยกว่าโล
โอ้ หกร้อยสิบสี่โลนะเออ
ใช่ครับผม
คันนี้หกร้อยกว่าโลเหมือนกัน
เอ่อของผมจะเยอะกว่าหน่อยหนึ่งประมาณเจ็ดเจ็ดแปดร้อยเนี่ยครับ
เจ็ดแปดร้อย
ครับของผมก็จะขี่ขี่ไปกับอุบลสองครั้งเอง
อ๋อ ทีมกับอุบล
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาที่คันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปทีละคันไอ
ครับ
แล้วตอนที่ขี่ครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกอารมณ์เงี้ย
อารมณ์เลยเหรอครับ ผมไม่เคยขี่ตัวใหญ่ไหมผมรู้สึกว่าร้อนขามากเลย
ร้อน <laughs> แต่เมื่อกี้ แซด เอ็กซ์ หกนี่วนกุ๊บเลย
ใช่ผมไม่เคยขี่ตัวใหญ่ว่าโอ้ร้อนขา
ร้อน
ก็
ใส่ขาสั้นขี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ใช่
แล้วก็ขี่มันก็โอเคนะดึงดึงแรงดึงผมก็เปิดโหมด
เน้น
full มาเลย
หมดฟูมาเลย
ใช่
ตัวนี้ก็ที่สำคัญเนาะไอตัว ไอตัว ZX สองห้า เนี่ยมันให้
Quick Shifter
Quick Shifter up down เลยเนาะตัวเนี้ย
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ขนาด แซด เอ็กซ์ หก ได้แค่ up อย่างเดียวนะ ผมแบบโอ้โหแบบสุดๆอ่ะ
มีของเล่นใหม่ได้ตัวนี้
โอ้โหแบบ ราคานี้แบบแกให้เยอะอ่ะแกให้เยอะมากของของเล่นแกเยอะแล้วก็โหมดก็ไม่ต่างกับ แซด เอ็กซ์ หก เลย
ครับ
คือเอาง่ายๆมันมันเหมือนกัน แซด เอ็กซ์ หก ทุกอย่างเลย
ใช่
ยกเว้นตัว upside down แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยตัว Quick Shifter แล้วก็
เจอ
เครื่องยนต์ที่มันต่างแค่นั้นแหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าบางคนเขาบอกว่ามันมิติมันเท่านินจาสี่ร้อย
ใช่
แต่ผมดูว่ามันลงตัวกว่านะ
มันลงกลัวตัวกว่า
แต่
นินจาสี่ร้อยมันเป็นแบบ
ครับ
ถังมันเล็กๆไงไม่รู้ผมมานะ
ครับในในความรู้สึกผมนะผมว่ามันอ่า
ใช่
zx หก อาร์ กับอ่า Ninja สี่ร้อยมันรวมรวมกันหรือเปล่า ครับมันรวมรวมกัน
เอามารวมไปเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับมันเอามารวมรวมกันแล้วก็ลงตัวมันเป็นตัวนี้เนี่ย
มันก็ ใช่แต่ว่าแบบ ถังน้ำมันมันเนี่ยจะคล้ายๆนินจาสามร้อยผมมา แต่ว่าไม่มีเหมือนในสี่ร้อยสี่ร้อยถังมันจะเล็กมาก
ทางมันจะเล็กมากมันจะประมาณมาประมาณเนี้ยเนี่ย
เล็กมันจะแบบ
ครับ
เออมันจะเรียวๆเลยฮะ
ประมาณเราเนี้ย เดียวนึง
ครับ
อันนี้เรามาดูคันนี้กันบ้าง
ครับผม
คันนี้ของ
ของผมเองครับน้องเอ็มครับ
น้องเอ็ม
ครับ
ไป
ครับ
น้อง
ดูเว้ย
น้องเอ็ม
เอ็มแล้วอ่า
ครับ
ทำตอนนี้ทำธุรกิจอะไรครับ
อ๋อเป็นพนักงานบริษัทครับเป็นพนักงานบริษัทครับ
อ๋อ
เป็นพนักงานบริษัทเอ่อแห่งหนึ่งแล้วกัน
แห่งหนึ่ง
<laughs> ใช่ครับ ครับ
<laughs> แล้วทำไมเดี๋ยวผมถามก่อนว่าทำไมถึงเลือกเป็น แซด เอ็กซ์ สองห้า เมื่อก่อนขับอะไร
เอ่อ เมื่อก่อนไม่เมื่อก่อนต้องย้อนไปประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วกันขับขับแดดเนาะแดดแดดแดด
ขับแดด <laughs> โอ้นี่อันนี้ตัวจีนนะแต่ว่าสายสายแว้นมาก่อนสายแว้นมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับขับแดดไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยสสมัยมัธยมมสี่มห้าครับแล้วก็ไม่ได้ขี่รถอีกเลยก็เรียนมหาลัยก็ไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ขี่กับเพื่อนเอาแล้วก็พอพอจบ จบมหาลัยก็มาทำงานก็ไม่ได้ขี่เลยครับเนี่ยครับตัวเนี้ยก็เพิ่งได้ขี่ครับเพราะว่าด้วยงานของเราด้วยด้วยเนื้องานของเราต้องขับปิกอัพขับอะไรอย่างเงี้ยรถใหญ่เพื่อจะไปหาลูกค้าเราไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์เลยแต่พอได้ได้ยินข่าวว่ามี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 รุ่นรุ่นเล็กที่มันมีสี่สูบเบื้องต้นเนาะที่มันมีสี่สูบแล้วก็พวกเทคโนโลยีอะไรเราเราก็ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้เลย
อืม เออครับ
นะครับก็เลยศึกษามากับเพื่อนเออว่าก็นัดกันออกเลย
นัดกันออกเลย
ใช่ครับ
นี่ได้ได้รถวันเดียวกันหรือเปล่า
วันเดียวกันครับ
วันเดียวกันเลยครับพร้อมพร้อมกันเลย
วันเดียวกันเลยโอ้โหฉลองฉลองพร้อมกันเลย
ใช่คือมันมีมาแค่สองคันครับเท่านั้นครับที่อุบล
จริงๆ ครับ รถรถแรกใช่ไหม
ล็อตแรกใช่ครับ
รถแรกห้าสิบคันครับก็เลยอ่าในในในส่วนตัวของผมเนี่ยจองสีเขียวไว้กับเพื่อนนะครับ
โอ้โห จอดที่เดียว
<laughs> จองสีเขียวไว้แต่มันมันไม่ได้สีเขียวครับมันได้สีดำแทนเซลล์โทรมาแจ้งบอกพี่ได้สีดำนะพี่จะเอาไหมทีแรกก็ตัดสินใจว่าเฮ้ย
เลย เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตัวรถก่อนแล้วกัน
อ่า
เออเดี๋ยวดูตัวรถแล้วค่อยค่อยค่อยว่ากันอีกทีนะครับก็ไปเจอตัวรถ ก็เออไม่เป็นไรชอบแล้วล่ะชอบสีดำนี่แหละเอาไปสีดำนี่แหละครับ
ไม่แต่ผมว่านะสีดำเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์นะ
ใช่เป็นเอกลักษณ์
เชื่อผมไหมว่าเอาในความรู้สึกผมนะ
ครับ
ผมว่าอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็น limited นะครับเอาจริงๆเพราะว่า
<laughs> ใช่ครับ
หนึ่งนะ รถเนี่ยรถ ถ้าจำได้ตัว Honda เนี่ยตัว Honda หกห้าศูนย์ เอฟ เนี่ยก่อนที่มันจะเปลี่ยนโฉมมันก็เปลี่ยนสีโครงก่อน
อ๋อ
นะฮะแล้วทีเนี้ย คือ พวกเราเนี่ยคนทำรถเนี่ยคนแต่งรถเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่า
ครับ
การทำสีโครงเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าช่างเนี่ยไม่ค่อยอยากทำ
ครับ
เพราะว่ามันต้องรื้อเครื่องออกมารื้อทุกอย่างให้มันเหลือโครงเปล่าๆเนี่ย
ครับ
ถ้าช่างไม่เก่งพอเนี่ยไม่ทำนะฮะ
ครับความยุ่งยากเองเนาะ
เออ ศูนย์ก็ไม่ศูนย์ก็ไม่รื้อไม่รื้อไม่รื้อรถให้เพื่อจะเอาโครงให้เรามาทำสีนะครับ
ใช่มันยากยุ่งยากเยอะ
เออมันไม่เขาไม่รื้อฮะเขาคือแบบว่ามันจะต้องแบบ
ครับ
มันจะต้องให้ช่างบ้านๆเรานี่แหละทำอะไรเงี้ยเพราะคนไทยเนี่ยทำได้ทุกอย่างนะ
ใช่ครับช่างคน
จริง
<laughs> เก่งเก่งครับ
ไทยเก่งอะ
เออแต่ทีเนี้ยพอเราโชคดีที่เราได้สีโครงแดงมาเลยเนี่ยผมคิดว่าเปลือกภายนอกเนี่ยเราอยากเปลี่ยนเมื่อไหร่เปลี่ยนได้แต่ไอ้โครงเนี่ยคิดหนักนะ
เก่ง อ๋อ
คิดหนัก
เพราะว่าการเทคโนโลยีในการพ่นโครงผมว่าช่างไม่เก่งอะลอกนะครับ
<laughs> ใช่ครับ
เอาจริงๆร่อนนะเพราะความร้อนมันสูงพวกรถพวกนี้อุณหภูมิความร้อนมันสูง
ครับ
สีไม่ดีเนี่ยร่อนเป็นแผ่นๆแล้วเราจะโอ้โหรู้สึกว่า
เอ่อ
แต่ทีเนี้ยพอทำมาจากโรงงานแบบเนี้ย
ครับสร้างความมั่นใจ
รับรองเลย
สร้างความมั่นใจให้เราอีก
ใช่มันมันมันไม่ลอกทีเนี้ยผมคิดว่า อนาคตพี่มีเงินพี่อยากสีซื้อสีเขียวมาใส่พี่ก็ซื้อเปลือกนอกซื้อถังสีเขียวสั่งชุดมาใส่
โอ้
แต่ถ้าพี่
อยากทำโครง
พี่ไอ้โต้นี่
ครับ
ถ้าเกิดจะทำสีโครงเนี่ยคิดหนักเลยทีเนี้ย จริงไหมจริงไหมอาจใช่ไหม
ผมตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าผมจะเปลี่ยนกับเพื่อนแล้ว
เออโครงนี่มันเป็นอะไรที่แบบว่าโชคดีนะ
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ผมเพิ่งสังเกตเห็นว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีลักษณะของแบบ
กล่อง
มันเป็นตัวเนี้ยเหมือนคล้ายๆกับ เอส พัน อาร์
ใช่
ตัวนี้ฮะ มันจะเป็นตรงเนี้ยซึ่งมันเป็นข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถเอาไปแผ่นทะเบียนมาแปะตรงนี้ได้
อ๋อ
ตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ฮะมันไม่ต้องใส่ท้ายสั้นกัน S S พัน อาร์ เนี่ยน้องๆหลายคนเขาก็มาแปะข้างล่างนะ
อ๋อ ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าฮะมันมัน
ต้องเจาะไหมครับพี่
มัน
ไม่ต้องเจาะ สาม เอ็ม
สามเอ็มแปะครับ
สามเอ็มเลย
สามเอ็ม
ใช่
แปะได้เลยอยู่ฮะ
อยู่โอ้แจ๋วเลยดีเลยครับ
เนี่ย
เราว่าจะทำครับ
เห็นไหมไส้หกมันตรงแรบขึ้นไปเลยเห็นไหม มันก็ ถ้าไม่ใส่ท้ายสั้นก็ยากแต่ว่าถ้าเราใส่เราเอามาแปะอย่างนี้นะเราต้องยอมจำนนฟ้าดินเลยนะ ถ้าเข้าเข้าด่านเนี่ยของผมเนี่ยเข้าด่านนี่ผมเอาตีนถีบปุ๊บมันดีดมันดีดออกนะ
เรียบร้อยเลย
<laughs> มันดีดออกถ้าเราจอดหน้าด่านยังไงเราก็โดนไง
โดนไหมเราทีมเลย
เออแต่เราถีบออกปุ๊บเราขี่มามันก็อ่าเขาก็แบบเออ
โอ้ มองเห็นภาพเลย
เออ เออพอเราถีบออกปุ๊บมันออกมาแล้วก็เนียนๆเข้าไปเพราะว่าส่วนใหญ่พี่ๆตำรวจแกน่ารักอยู่แล้วแกแบบ
ครับ
เรื่องท่อเรื่องอะไรถ้าเป็น Bigbike แกก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะมาซีเรียสหรอกฮะแกก็รู้อยู่ว่ารถพวกเรามันดังอยู่แล้ว
ใช่ครับต้องดังไว้ก่อนเนาะเขารู้ว่าเรา
ไม่ได้เลยเหรอ
อ่ะ
มาเนาะ
ใช่ไหมครับ
ทีนี้ผมมาที่รถกันนอกเรื่องไป
ครับ
อ่าตัว แซด เอ็กซ์ หก เนี่ย พี่ขับแล้วเป็นยังไงอะเนี่ย
เอ่อ
เอ็กสองห้า อาร์ เนี่ยครับ
เฮ้ย แซด เอ็กซ์ สองห้าโอ้ยไปไปรถตัวเองเออขับแล้วมีเป็นรู้รู้สึกยังไงฮะ
ครับ อ่าในในส่วนตัวไม่ไม่เคยขับคาร์ทใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ครับ
ก็ก็ในก็รู้สึกว่ามันมันดึงมืออยู่นะใครบอกว่ามันมันไปช้าอะไรช้าอย่างเงี้ยผมผมว่ามัน
มันเร็วเนาะ
มันเร็วอยู่ครับผมเกียร์สองเกียร์สามอะไรเงี้ยมันก็ปืดปาดนะอะไรเงี้ยมันก็ปืดปาดนะอะไรเงี้ยมันก็ปืดปาดนะ
มันเร็วอยู่
ดึงอยู่นะครับ
เออดึงมืออยู่นะครับจริงจริงๆแล้วต้องมาลองขับครับใครที่ว่าแบบว่าเออมองดูแล้วมันมันไม่ดึงมือมันไม่ปืดมันไม่ปาดอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมว่าต้องมาลองขับตัวจริงมากกว่าครับในในส่วนตัวของผมก็คือไม่ไม่เคยลองตัวใหญ่เนาะ
เออ อืม
มันอาจจะไม่ได้เอ่อได้รับความรู้สึกแบบนั้นแต่ว่าผมว่าแค่นี้มันก็เหมาะสำหรับผมแล้วล่ะผมว่าครับไม่ไม่ได้ปืดมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็พอเอ่อ
อืม
เอ่อทำความเร็วในระยะหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่าขี่ในเมืองเนี่ยโอเคเลยนะสะดวกเลย
ครับขี่ในเมืองมันคล่องตัวครับ
คล่องตัวมากเบาด้วย
ขี่ในเมืองคล่องตัวมากครับ
ไอ้นี่ก็ยางหลังนี่ก็ให้มาเป็นดันลอปเนาะร้อยห้าสิบ
ครับ
ร้อยห้าสิบเนี่ย ดูจาก swing arm หลังแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะ up up size ได้อยู่นะ
อัพได้ครับ
น่า up size ได้น่าจะสักเบอร์สองสองเบอร์เบอร์หนึ่งอะประมาณร้อยหกสิบน่าจะโอเคที่สุดละ
ครับ
คือตามประสบการณ์ที่ว่าพวกชอบ up size ยางใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่ามันใหญ่เกินไปมากกว่ารถเนี่ยรถมันจะดิ้นนะมันเข้าโค้งแล้วมันจะดิ้น
ใช่มันจะ
ใช่ครับ
โอกาสมัน
วิ่งไม่ออกด้วยผมว่า
วิ่งไม่ออก
โอกาส โอกาสที่แบบมันจะพลิกมันจะคว่ำสไลด์อ่ะเยอะมากถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดมันกลมเกินไปเนาะเพราะถ้ายิ่งยางใหญ่มันก็ยิ่งกลมไง
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมมาดู มาดู part ของแต่งหน่อยเออตอนนี้ยังไม่ได้แต่งเลย
ไม่ได้แต่ง
มาดู
มีมีครับนี่
เลยครับ
แต่ว่า
นี่ของแต่งอันนึงนี่
มี
อะไรครับโอ้
อ๋อไซซิน
นี่ของแต่ง
คุณแม่แต่งให้ครับ
อันนี้อันนี้ก็อันนี้เรียกเจิมก็เรียกเจิม
เจิมเจิมคุณแม่เจิมให้ครับ
เจิม เออ
คุณแม่บอกว่าขับขี่ปลอดภัย
นี่ก็เป็นโช้ค upside down ของโชว่านะที่ที่แบบติดรถมาอยู่แล้วแต่หัวเป็นทองเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าเข้าใจว่าเป็นของแต่งเนาะ
อ๋อ
นี่ยังไม่แต่งเลย
แต่เป็นสีทอง
ครับ
แต่ตัวนี้มันเป็นโชว่าตัว S F S S F F B P เนาะ
เอฟบีพี
คือมันปรับ rebound ไม่ได้เนาะ
ปรับไม่ได้ครับ
ปรับปรับ rebound ปรับ preload ไม่ได้
ใช่
ใช่ครับ
ก็น่าจะเป็นการแบบว่าถ้าเกิดว่าแบบต้องการที่จะให้มีค่าที่แตกต่างออกไปก็น่าจะเข้าศูนย์ทำได้อยู่
ครับ
ปั๊มปั๊มเบรกเป็นเป็นของตัวพันหรือเปล่ารู้สึก
อะไรเงี้ย ปั๊มเบรก
เป็นสี่พอร์ตของ
ใช่ครับ
Radial Mount
เนี่ยเนี่ยมา
ผมเนี่ยให้ radial mount มาที่น่ะนี่แหละที่ผมบอกว่าแบบมันมันดีอย่างก็คือตัว ZX หก เอ้ยตัว ZX สองห้า อาร์ คือมันให้ของมาเนี่ยเป็น radial mount ก็คือเราสามารถไปอัพเป็นแบบ
เมมโบ
Brembo ตัวร้อยสี่ได้อะไรเงี้ยแต่ข้อ
อ่า ขาจับมันให้มาเลยเงี้ย
แต่ข้อเสียเนาะตัวนี้เนาะยังเป็นแบบ กระปุกน้ำมัน
ใช่
ไอเนี่ยอยู่เนาะน่าจะให้ ปั๊มลอยเนาะปั๊มลอยอะไรเงี้ย
ปั๊มลอยใจจริงก็ชอบปั๊มลอยเหมือนกันแต่ตัวนี้ผมว่ากลับมาให้ใหญ่ใหญ่กว่าพวกนินจาสี่ร้อยอยู่
เออ ใหญ่ใหญ่กว่าเพราะว่ามันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็นตัวเดียวกันกับไอ้นี่หรือเปล่า ตัว อี อาร์ พวกอะไรเงี้ยป่ะ ผมเห็นก็ประมาณนี้แหละฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
เห็นก็ประมาณนี้เนาะ
ข้อมูลยังไม่ลึกขนาดนั้น
เออเพราะว่าผมเห็นรุ่นเก่าๆของของไอ้คาวาเนี่ย
<laughs> ผมยังมือใหม่
จะเป็น
ถ้าไม่ได้ตัวสปอร์ตจะเป็นตัวนี้แหละ จะเป็นตัวประมาณนี้ฮะถ้าเป็นแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่อยู่ เพราะรูปทรงมันจะเป็นแบบโค้งๆอย่างนะโค้งไปกับแฮนด์อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นแฮนด์จับโช้คด้วยแหละ
ครับผม
แต่มันก็ไม่เหมาะแหละแฮนด์จับโช้คน่าจะเป็นมันจะเป็นกระปุกลอยนะ
ใช่มันจะเป็น
ใช่ครับ
เออ
กลุ่มรอยถึงสปอร์ตเต็มที่
อ่า
สปอร์ต
ถึงได้รอ
<laughs> รอยอย่างนี้
ผมเห็นนี่นะผมเห็นตัวแต่งของแต่งมาแล้วนะใน Lazada นี่ไปไป search ดูได้นะ
มีเยอะเหรอครับ
<laughs> มีนะชิวมาแล้วนะชิวชิวชิวมาแล้ว
โอ้ย เนี่ยครับ
คือไอตัวสปอร์ตเราเนี่ย ผมผมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ครับ
การเปลี่ยนชิวหน้าเนี่ยช่วยช่วยในการช่วยอารมณ์การขับขี่เปลี่ยนไปเยอะ
ใช่ครับมันลมมันไม่
ลมมันไม่ไม่ไม่กระแทกหัวผมเมื่อก่อนผมใช้หมวกกันน็อกของไอตัว อะไรวะมัน H H อะไรนะ เอช เจซี
H H เจ ซี
โอ้โหโดนลมตีตุบปับปือปับปือปับเลยทีนี้แล้วพอไปเปลี่ยนชิวมาช่วยได้เยอะฮะ
ครับมันจะข้ามหัวไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเราอันนี้
พอก้มแล้วหายเลยใช่ไหมครับ
ฝั่งนี้มันก็ทำตุ่มมาให้นะมันน่าจะทำไอ้นี่เนาะเบรกสองสองอันนะนี่นี่เนี่ยมีรอยด้วยมีรอย
ครับ
เนี่ย มีรอยเจาะแบบ
มี
ทำจานดิสได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับจอดได้
ทำคู่ได้ใช่ไหม
เออผมว่าทำคู่ได้โดยที่ไม่ต้องดัดแปลงเลยนะเนี่ย
ทำคู่ได้
ครับ
ซื้อแต่
เออ
ซื้อแต่ฝั่งนี้ใหม่
ซื้อแต่ฝั่งขาฝั่งนี้ใหม่ใช่ขาจับ radial mount ฝั่งนี้แล้วก็ทำเดินเดินระบบเดินระบบใหม่
ใช่ครับขาจับปั๊ม
ก็น่าจะประมาณสองสามแสนทำได้ฮะ
ผมว่าซื้ออีกคันดีกว่า
โอ้โดนไล่ออกจากบ้าน
เบ็ดเสร็จเบ็ดเสร็จเนี่ยคันนี้มันสดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อ่า
สองแสน สองแสนหกหมื่นเก้าเก้าพันบาท
สองแสนหกเนาะ สองแสนหกนี้
สองสองแสนเจ็ดทอนพันอ่ะ
สองแสนเจ็ดพัน
ราคา มากกว่านินจาสี่ร้อยเลยฮะ
มากกว่าครับ
เยอะเยอะกว่านะ
มากกว่า
มากกว่าประมาณห้าหกหมื่น
ห้าม ครับ
โอ้ห้าหกหมื่น
ครับ
แต่เป็นผมถ้าผมแบบในเราสมมติว่าเรามีเงินแบบเราจะออกประมาณคาร์ดนี่ผมถ้าผมเลือกผมเลือกนี้นะบางคนบอกว่า จะออกตัวนี้แค่สองร้อยสิบซีซีไปออกสี่ร้อยดีกว่าแต่คนคิดผิดไงเพราะว่าคำว่าสองสูบกับสี่สูบมันก็ต่างกันแล้ว
ใช่
เทคโนโลยีที่ต่างกันแล้วก็ตัวนี้เป็นสองสูบซึ่งมันไม่ใช่เทคโนโลยีใหม่นะเป็นเทคโนโลยีเก่าเพียงแต่ว่าเขาปัดฝุ่นมันมันนำมาใช้
ครับ
เพราะเมื่อก่อนรถสองสูบไม่มีมีแต่สี่สูบกับสูบเดียวเนาะ
ไม่มีสี่สูบใช่ไอ้สองร้อยห้าสิบก็มี
ใช่ครับ
เออ
มาตั้งแต่ก่อน
โอเค ก็ ประมาณนี้สำหรับ ZX สองห้า อาร์ ตอนตอนอยู่ในกลุ่มไอ้ kawasaki บนหรือยังครับเนี่ย
ยังเลยครับ
ยังเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวดึงเข้าเดี๋ยวได้คุยกันในกลุ่มคาวา
น้องใหม่ก็ฝากฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
แล้วพี่เขาไม่ดึงเข้าเหรอฮะ
ไม่ถือ
ไม่ถึงเข้า ผมไม่
โอ้พี่ไม่ดึง
ผมไม่รู้จักใครเลยครับ
ไม่รู้จักใครเลย
ผมไม่รู้จักใคร
ผมรู้จักกันแค่สองคนเนี่ย
ผมอยู่ได้รู้จักกันแค่สองคน
เออ
ครับ
แบบว่าอยากไปขี่ไหนให้เราไปกัน
ใช่โอ้
เอ๊ะ
สองคน
ไปแค่สองคน
อยู่ที
เออเหงามาก
่ ภูสิงห์ใช่ไหม
ไม่ครับอยู่บึงบูรครับ
บึงบูรบึงบูรมันห่างจากศรีเกตกิโลค่ะ
สี่สิบโล
สี่สิบโล
ก็ไม่ไกลนะ
ไม่ไกลครับ
อย่างน้องผมสนิทสนิทกันอ่ะขับใช้ได้หกเหมือนกันเวลาจะไปไหนโทรเรียกมาบางทีผมก็ไปหามัน
ใช่
อยู่ที่ปังกู หกสิบโลผมยังไปเลย
ใช่ครับ
เออ
ไม่ตอนนี้ไม่มีเพื่อนขี่
เออ
คือผมขี่กันอยู่สองคนนี่ครับ
เผื่อชวนไปไหนแค่สี่สิบโลผมไม่ไกลนะขับแค่
แป๊บเดียว
ครึ่งชั่วโมงผมถึงละครึ่งชั่วโมง
ยี่สิบนาทีก็ถึงครับ
ประมาณนั่นแหละ
ผมขับไม่เร็วนะ
วันก่อนไปขุนหารครึ่งชั่วโมงผมก็ไปเออเดี๋ยวเดี๋ยวเมียมาดูเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าอีกทีรถเร็ว
ขับขับขับไม่เร็วครับยี่สิบนาทีถึง
อ่า โอเคยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะให้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะฮะ
ครับ
จะร้อย อี พี แล้วนี่ยังไม่ผ่านยังไม่ผ่านเกณฑ์เลยเนี่ยเนี่ยเขาทำมาไม่กี่คลิปผ่านผ่านแล้วผ่านแล้วเรียบร้อยแล้วโฆษณาเข้าแล้ว
ผม ผมทำนานอยู่ครับแต่ผมก็มีมีทุนเก่าอยู่เนาะแล้วผมก็ออกเจ้าคนนี้มาแล้วคนก็ติดตามเพราะว่าตัวนี้เป็นกระแสมาแรง
เป็นกระแสมาแรง
ใช่ครับ
มันเหมาะพอดีใช่ไหมเข้าจังหวะเลยพอดี
ครับ ใช่ยังไงก็คนที่ติดตาม ZX หก ของพี่เขาก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมมาดู ZX ยี่สิบห้าบ้างนะครับ
โอ้
ฝากช่องด้วยนะครับผม
เออ
เอาไปดูดูช่องผมผมเพิ่งทำครับวันสองวันนี้ครับ
ครับผม โอ้
อันนี้ผมให้แนะนำให้ทำด้วยครับ
แนะนำให้ทำเป็นเป็นเกี่ยวกับอะไรครับทำช่อง
ครับเพื่อนแนะนำให้ท
มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
ำมอเตอร์ไซค์บ้างชีวิตครอบครัวบ้างไปทงไปเที่ยวบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ได้เน้นแบบเป็นหลักๆไป
เออเออ วันไหนทะเลาะกับเมียไม่ต้องลงช่องนะครับนะ
ครับไม่ลงครับ
แต่ไม่มีช่องชื่อประยุทธ์แต่ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับยูสนะครับยูสยูสเป็น
ประยุทธ์นะประยุทธ์
ยูส
S A U S E
เอส อีครับยูสนี่เป็น
อ๋อประยุทธ์นี่ โอเค ครับผม ไปลาเพียงนี้ก่อนเทปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ